สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญนะคะ เรื่องเงินช่วยเหลือค่าครองชีพค่ะสำหรับ สาม กลุ่มเปราะบางที่เอ่อกำหนดโอนเงินงวดล่าสุดเนี่ยก็คือเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลย
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ เราจะมาดูกันว่าใครเข้าเกณฑ์บ้างเอ่อได้รับเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องการลงทะเบียนต่างๆ ด้วยค่ะ
ครับ จริง ๆ การช่วยเหลือทั้ง สาม กลุ่มนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลไกสวัสดิการภาครัฐนะครับ ที่พยายามดูแลเอ่อกลุ่มประชากรที่อาจจะต้องการการสนับสนุนเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมากส่งผลกับคนเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อมูลล่าสุดนะคะ บอกว่าทั้ง สาม กลุ่มเนี่ยจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อม ๆ กันเลย วันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
อ๋อ วันเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เริ่มที่กลุ่มแรกก่อนเลยนะคะ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเงินอุดหนุนบุตรนะคะ
ครับผม
ต่อคนต่อปีต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ
ครับ เกณฑ์รายได้นี้ก็ชัดเจนนะครับ หนึ่งแสน บาท
ใช่ค่ะ ทีนี้สำหรับใครที่เข้าเกณฑ์แต่ว่ายังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะคะ ก็ไปลงทะเบียนได้ค่ะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ไปที่สำนักงานเขต
ครับ
ถ้าอยู่เมืองพัทยาก็ไปที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนต่างจังหวัดอื่นๆ ก็ไปที่อบตหรือว่าเทศบาลใกล้บ้านได้เลยค่ะ
อ๋อ ตามหน่วยงานท้องถิ่นที่ดูแลอยู่
ใช่ค่ะ หรือถ้าสะดวกช่องทางออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันเงินเด็กด้วยนะคะ
ครับ สะดวกขึ้นเยอะเลย
ค่ะ แต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงคือต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปไทย ไอ ดี ก่อนนะคะ ถึงจะใช้แอปเงินเด็กได้
อ๋อ ครับครับ เรื่องยืนยันตัวตนนี่สำคัญ
ค่ะ พอลงทะเบียนแล้วก็จะได้รับเงินตั้งแต่เดือนที่ลงทะเบียนเลยค่ะ
ครับ การกำหนดเกณฑ์รายได้ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นการพยายามคัดกรองให้ความช่วยเหลือตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น
ค่ะ
ส่วนช่องทางแอปก็แน่นอนเพิ่มความสะดวกสบาย แต่ก็อย่างที่ host speaker บอกตะกี้นะครับ ประเด็นเรื่องการยืนยันตัวตนนี้ต้องรัดกุมจริง ๆ เพื่อให้เงินถึงมือคนที่ควรได้รับจริง ๆ ป้องกันข้อผิดพลาดด้วยครับ
ใช่เลยค่ะ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ เรื่องการเข้าถึงเทคโนโลยีของบางกลุ่ม
อืม แต่เราไปต่อกันที่กลุ่มที่ สอง ก่อนนะครับ
ค่ะผม กลุ่มที่ สอง คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ อันนี้สำหรับผู้สูงอายุสัญชาติไทยนะคะ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ
ครับ
และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ ต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการ หรือสิทธิประโยชน์อื่นใดซ้ำซ้อนจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรืออปทอื่น ๆ นะคะ
อ๋อ ครับ ต้องไม่ซ้ำซ้อน
ใช่ค่ะ ส่วนอัตราการจ่าย อันนี้จะแตกต่างกันไป เป็นแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุค่ะ
ครับผม เป็นขั้นบันได
ค่ะ ถ้าอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จะได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือน
ครับ
อายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปี ได้ เจ็ดร้อย บาท
อือหือ
อายุ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ปี ได้ แปดร้อย บาทค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป อันนี้จะได้ พัน บาทต่อเดือนค่ะ
อ๋อ ยิ่งอายุมากก็ยิ่งได้รับเพิ่มขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับผู้สูงอายุรายใหม่นะคะ คือท่านที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลย แล้วก็จะอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ
ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยแปด ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยเก้า นะคะ กลุ่มนี้สามารถลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพล่วงหน้าได้เลยนะคะ ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
อ๋อ ลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยดีนะครับ จะได้ไม่ตกหล่น
ค่ะ
การจ่ายแบบขั้นบันไดนี่ก็น่าจะสะท้อนแนวคิดว่าความต้องการหรือค่าใช้จ่ายอาจจะเพิ่มขึ้นตามช่วงวัยนะครับ
อืม ก็น่าจะอย่างนั้นนะคะ
ส่วนการเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้า อันนี้ก็ดีครับ ช่วยให้ภาครัฐเองได้เตรียมข้อมูลเตรียมงบประมาณได้ทันเวลาเป็นระบบที่ดีครับ
ค่ะ แต่ก็อาจจะมีคำถามเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ อัตราที่เพิ่มขึ้นตามขั้นบันไดเนี่ย มันเอ่อสอดคล้องกับค่าครองชีพจริง ๆ ที่สูงขึ้นตามวัยของผู้สูงอายุในปัจจุบันมากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าคิดเหมือนกัน
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ เพราะค่าครองชีพมันก็ขึ้นตลอดจริง
ใช่ค่ะอ่ะ มาถึงกลุ่มสุดท้ายกันค่ะ กลุ่มที่ สาม คือเบี้ยความพิการ
ๆ ครับผม
อันนี้สำหรับผู้พิการทุกคนเลยนะคะ ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการค่ะ อันนี้สำคัญมากต้องมีบัตรนะคะ
ครับ ต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการ
ใช่ค่ะ ส่วนอัตราการจ่ายก็จะแบ่งตามอายุเหมือนกันค่ะ แต่แบ่งแค่ สอง กลุ่ม
อ๋อ ครับ
คือถ้าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะ
ครับ
แต่ถ้าอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จะรับ แปดร้อย บาทต่อเดือน
อ๋อ ต่างกันนิดหน่อย
ค่ะ แต่มีจุดน่าสนใจตรงนี้ค่ะ คือถ้าผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แล้วมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ
ครับครับ บัตรคนจนเดิมน่ะนะครับ
ใช่ค่ะ จะได้รับเงินเพิ่มพิเศษ ผ่านบัตรสวัสดิการอีก สองร้อย บาทต่อเดือน ทำให้รวมแล้วก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เท่ากับกลุ่มที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเลยค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คือถ้ามีบัตรสวัสดิการด้วยก็จะได้เต็ม หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ส่วนการลงทะเบียนนะคะสำหรับผู้พิการรายใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียน ก็ติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือที่เราเรียกย่อๆว่าพมจนะคะ ในแต่ละพื้นที่
ครับ พมจ
หรือถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ติดต่อที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือตามศูนย์บริการคนพิการในกรุงเทพได้เลยค่ะ
ครับ การเชื่อมโยงสิทธิ์กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับกลุ่มผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ย ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของความพยายามจะบูรณาการความช่วยเหลือ ลดความซ้ำซ้อน
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เห็นว่าบัตรประจำตัวคนพิการเนี่ยคือกุญแจดอกแรกเลยสำคัญที่สุดในการเข้าถึงสิทธิพื้นฐานนี้นะครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องมีบัตรก่อน
ครับ ส่วนเงินเพิ่มเติม สองร้อย บาทนั้นก็ขึ้นอยู่กับการมีบัตรสวัสดิการอีกทีหนึ่งซึ่งก็อาจจะมีผู้พิการบางส่วนที่เอ่ออาจจะเข้าไม่ถึงบัตรสวัสดิการด้วยเหตุผลต่างๆ ก็เป็นไปได้ครับ
อืม ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วนะคะ วันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด นี้ ก็เป็นวันสำคัญที่เงินช่วยเหลือทั้ง สาม กลุ่มเลย คือเงินอุดหนุนบุตร เบี้ยผู้สูงอายุ แล้วก็เบี้ยผู้พิการ จะโอนเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์นะคะ
ครับผม
ใครที่คิดว่าตัวเองเข้าเกณฑ์ แต่ว่ายังไม่เคยลงทะเบียน หรือไม่แน่ใจเรื่องสิทธิ์ ก็อยากให้ลองตรวจสอบ แล้วก็ดำเนินการตามช่องทางที่เราแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะได้รักษาสิทธิ์ของตัวเองค่ะ
ครับ ข้อมูลชุดนี้จริง ๆ แล้วไม่เพียงแต่จะบอกเรื่องกำหนดการจ่ายเงินหรือจำนวนเงินเท่านั้นนะครับ แต่มันยังสะท้อนให้เราเห็นภาพเอ่อโครงสร้างสวัสดิการที่รัฐจัดให้ด้วย ซึ่งเราจะเห็นว่ามีการกำหนดเกณฑ์ มีวิธีการที่แตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มเป้าหมายนะครับ
ใช่เลยค่ะ นอกจากเรื่องตัวเลขเรื่องกำหนดการที่เราคุยกันวันนี้แล้วนะคะ มีประเด็นหนึ่งที่น่าจะชวนคิดต่อเหมือนกันในระยะยาว
ครับ
ก็คือว่าไอ้ระบบสวัสดิการต่างๆ เหล่านี้ทั้งเรื่องเกณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รายได้ การพิสูจน์สิทธิ์ หรือแม้แต่จำนวนเงินช่วยเหลือเนี่ยค่ะ มันจะสามารถเอ่อปรับตัวพัฒนาต่อไปให้มันเท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม หรือแม้แต่เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเร็วมากได้อย่างไร
อือฮึเพื่อให้มันเป็นหลักประกันที่เอ่อมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนจริง ๆสำหรับประชาชนต่อไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมากครับสำหรับการพัฒนาระบบสวัสดิการของไทยในระยะยาวเลยค่ะ
ครับ ก็นับว่าเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ